สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านซาอุดีอารามโกซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันของรัฐบาลซาอุดีอาระเบียอาจจะลดราคาน้ำมันอย่างเป็นทางการสำหรับราคาน้ำมันดิบประเภทอาหรับไลท์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนต์ต่อบาร์เรลในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการปรับลดราคาน้ำมันดังกล่าวมีขึ้นเนื่องจากจีนซึ่งเป็นผู้ซื้อน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดของโลกได้ขยายการควบคุมการเดินทางที่เข้มงวดเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนหลังยอดผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหนึ่งในผู้ตอบแบบสำรวจระบุว่าอุปสงค์ของจีนอ่อนแอกว่าที่คาดไว้มากพร้อมเสริมด้วยว่าตลาดได้ตั้งราคาไว้แล้วสำหรับ คำนึงว่าโรงกลั่นของจีนจะใช้โควต้าการส่งออกผลิตภัณฑ์น้ำมันของตนเองเต็มโควต้า เมื่อปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จีนได้ประกาศเพิ่มโควต้าการส่งออกน้ำมันเพิ่มอีก สิบห้า ล้านบาร์เรลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาแต่โรงกลั่นบางแห่งระบุว่าแรงจูงใจได้ปรับเพิ่มกำลังการผลิตนั้นค่อนข้างต่ำเพราะอัตราผลตอบแทนที่ไม่ค่อยจะดีนักดังนั้นค่าการกลั่นของผู้กลั่นน้ำมันดิบในเอเชียที่ใช้น้ำมันดิบจากตะวันออกกลางปรับตัวลดลงมาอยู่ที่เฉลี่ย สองจุดห้าเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเดือนตุลาคมจากเดิม สามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเดือนกันยายนดังนั้นเนี่ยครับซาอุดิอาระเบียผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกอาจจะมีการปรับลดราคาน้ำมันดิบส่วนใหญ่ที่ส่งไปยังตลาดเอเชียในเดือนธันวาคมนี้หลังจากใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในจีนลดลงกว่าที่คาดเนี่ยนะครับหลังการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในจีนนั้นมันลดลงมากท่ามกลางมาตรการการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่กำลังเข้มงวดของจีนส่งผลให้ทำให้อุปสงค์ในภูมิภาคนั้นลดลงด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคุณผู้ชมครับคือการการที่ซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับตลาดทางเอเชียมากยิ่งขึ้นก็ก่อนหน้านี้เนี่ยครับซาอุดิอาระเบียนั้นก็ต้องบอกว่าเวลานี้ไม่ค่อยจะกินไม่ค่อยจะ มีความสัมพันธ์ที่ดีนักกับทางด้านสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นได้เดินทางมาร้องขอให้ซาอุดิอาระเบียได้ปรับเพิ่มการผลิตน้ำมันแต่ว่ากลายเป็นว่ากลุ่ม OPEC Plus ที่มีซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นแกนหลักเนี่ยกลับดำเนินการในการยุติเนี่ยครับหรือว่าลดการผลิตลงสองล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐอเมริกาจนตอนนี้เนี่ยครับหลายฝ่ายก็มองว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังหามาตรการในการที่จะจัดการกับซาอุดิอาระเบียหรือพูดง่ายๆสหรัฐนั้นก็กำลังเอาคืนแต่ว่าฝากฝั่งของซาอุดิอาระเบียเองนั้นเนี่ยครับก็เหมือนว่าไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังกระทำแต่ว่าหันมาให้ความสนใจกับตลาดใน เอเชียมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้ก็ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าลูกค้าในประเทศเอเชียต่างๆนั้นจะได้รับน้ำมันเนี่ยครบแม้ว่า OPEC Plus นั้นจะมีการปรับลดการผลิตน้ำมันก็ตามแต่ว่าออเดอร์จากประเทศในเอเชียนั้นก็ยังจะคงได้ครบตามจำนวนที่มีการสั่งเอาไว้หรือว่าการเซ็นสัญญาเอาไว้ก่อนหน้านี้นอกจากนั้นแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นก็อาจจะมีการปรับลดราคาน้ำมันลงมาอีกเล็กน้อยในช่วงเดือนธันวาคมก็สร้างแรงจูงใจให้ประเทศในเอเชียนั้นเนี่ยครับซื้อน้ำมันจากทางด้านซาอุดีอาระเบียเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ